หมู่ที่ 2 บ้านแม่ระกา ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความร่วมมือและความเข้มแข็งของคนในพื้นที่ ที่ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สอดรับกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีชีวิตที่ยั่งยืน จำนวน 10 ครัวเรือนต้นแบบในหมู่บ้าน ได้ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัว เช่น พริก มะเขือ โหระพา ตะไคร้ ผักบุ้ง และผักพื้นบ้านอื่นๆ โดยใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านหรือหลังบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งยังแบ่งปันผลผลิตให้กับเพื่อนบ้านและผู้สูงอายุในชุมชน สร้างความรัก ความสามัคคี และสายสัมพันธ์อันดีในชุมชน แนวคิดปลูกพืช ปลูกใจ ปลูกอนาคต จึงไม่ใช่เพียงแค่การปลูกผัก แต่คือการปลูกฝังจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นคุณค่าของอาหาร และรู้จักพึ่งพาตนเอง ต่อยอดไปสู่การแปรรูป การอนุรักษ์พันธุกรรมท้องถิ่น และการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ลูกหลาน และนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน แปลงโคก หนอง นา อารยเกษตร ของนายมนตรี ปลอดคอนบุรี ผู้ซึ่งใช้ที่ดินของตนเองเนื้อที่ 15 ไร่ ในการพัฒนาตามแนวทาง CLM หรือ Community Lab Model โดยยึดหลักการจัดการพื้นที่ 3 ส่วนได้แก่ โคกพื้นที่ยกระดับสูงปลูกไม้ยืนต้น หนองแหล่งกักเก็บน้ำ และนาพื้นที่ทำนาและปลูกพืชหมุนเวียน แปลงแห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชนและผู้ที่สนใจ ได้มาเรียนรู้เรื่องการจัดการน้ำ การปลูกพืชผสมผสาน การเลี้ยงสัตว์ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ตลอดจนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง วันนี้บ้านแม่ระกาไม่เพียงเป็นหมู่บ้านแห่งความรัก แต่ยังเป็นต้นแบบของการพึ่งตนเอง ความมั่นคงทางอาหาร และการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพในทุกมิติ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อคนในชุมชนลุกขึ้นมาร่วมกันเปลี่ยนแปลง ทุกพื้นที่ก็สามารถอยู่รอด อยู่ร่วม และอยู่เย็นได้อย่างแท้จริง